ถือถือแบบนี้เอา หมดยังหรอก อ่าหมดแล้วเอาให้พี่ช้างเลยอ้าว โอเค bye bye พี่ช้างก่อน bye bye พี่ช้างด้วย bye bye พี่ช้างด้วยนะ ไป ครับทุกคนครับ วันนี้พาน้องฮาวามาเที่ยว ปางช้างเผือกหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตอนนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เราต้องมาซื้อตั๋วที่ตรงนี้ก่อน ซึ่งเราซื้อแพ็กเกจไว้จะมีโชว์ช้าง ฮาวาชอบไหมลูกนู่นนู่นลิงนู่น ลิงแต่งชุดอยู่ เห็นไหม ไปเลยเดี๋ยวเราไปดูโชว์ช้างก่อนดีกว่า โน่นครับโน่นที่ที่โชว์ช้างอยู่ทางโน้นนะลูก ไปแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไหนฮาวาช้างอยู่ไหนลูก อ่า ไปก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูโชว์ช้างกัน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องช้างแสนรู้ของเราด้วยนะครับ และน้องช้างของเราเชือกนี้ชื่อว่าน้องชัยชนะอ่ะน้องชัยชนะสวัสดีครับคนดูก่อนเลย น้องชัยชนะของเรานะครับเป็นช้างเพศผู้นะครับ อายุประมาณห้าปีเศษนะ เอาละครับการแสดงชุดแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องชัยชนะนะครับเป่าเมาส์ออแกนนะ อ่า ว้าวไม่ได้เป่าอย่างเดียวนะครับน้องจะเป่าด้วยแล้วก็เต้นด้วยนะครับ
น้องฮาวาชอบไหมคะลูก
อ่าโอเค
ฮาวาชอบไหม
ขอบคุณครับ เอาละครับการแสดงชุดต่อไปนะครับเรามาดูน้องชัยชนะออกกำลังกายกัน นะฮะ โดยการหมุนหุ่นละฮูปนะครับ อ่า
ชอบไหมปรบมือด้วยปรบมือด้วย ชอบไหม
โอเค ขอบคุณครับ ส่วนการแสดงชุดต่อไปนะครับ เรามาดูน้องชัยชนะนะครับ ชูตบาสนะฮะ เราจะให้น้องชูตทั้งหมดห้าลูกนะครับ อ่ะ ลูกแรกว่ายังไงเอ่ย เห็นแป้นบาสหรือยังเฮ้ยชึบลงไปแล้
เออ
ว บาสขึ้นมาเลยเขี่ยมาแล้วฮึบชึบชึบชึบ ยังไงเอ่ย ฮึบเรียบร้อย ชึบ วุบ เชาะเรียบร้อยขอบคุณครับ
ไหนฮาวาเยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยม
เรามาดูน้องชัยชนะเตะฟุตบอลกันนะฮะ ทั้งหมดห้าลูก ลูกแรกเล็งดีๆ จึ๊บจึ๊บปุ๊บเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้าลูกน้องชัยชนะจะเตะเข้าสักกี่ลูกนะครับ กลับหลังมาแล้วฮึบปุ๊บโอ้ยไกลค่อยออกไปเยอะนะ ไม่เป็นไรฮะยังมีโอกาสแก้ตัวอีกสามลูกนะครับ มาลูกที่สามจึงจึง จึง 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 จึงโอ้ย อุตส่าห์แบบเคลียร์เบาๆนะกลัวจะไม่เข้านะครับ อ่ะมาลูกที่สี่ มาแล้วลูกที่สี่เล็งปุ๊บโอ้ย นี่เลยนะชนเสานะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องจะปาแตกสักกี่ลูกนะครับ มาดอกแรกเล็งดีๆนะน้องชัยชนะฮึบพร้อมหรือยัง อ่ะ ฮึบ โอ้ย เล็งเหมือนจะไปไกลเลยนะ อ่ะเอาใหม่สู้ๆมา ฮึบ โอ้ย มา ฮึบ อืด ฮึบ เอ้ย มาสู้ๆพร้อมหรือยัง มา ฮึบ เอ้ย มาพร้อมแล้วเอาใหม่เซตที่สองหนึ่งสองสาม ฮึบ เออ มา สู้ๆแตกแล้วหนึ่งลูก ฮึบ เออ น้องชัยชนะบอกเซตแรกอ่อยให้นะอ่ะมา เออ มา ฮึบ
เอาปรบมือได้ปรบมือได้ช้างเสร็จแล้ว
เอาละเดินทางมาถึงการแสดงชุดสุดท้ายของเรานะครับ Elephant Dancing นะ เดี๋ยวเรามาดูน้องชัยชนะนะครับเต้นมันๆกันนะฮะ หรือว่าน้องๆหนูๆนะครับจะลุกขึ้นเต้นตามช้างก็ได้นะฮะ
Hai sayangku, hari ini aku cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanja kamu.
อ่ะ โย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 
Sayangku, hari ini aku cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu,
โอเค ขอบคุณครับ คุณดูก่อนแล้วน้องชัยชนะ
เอ้ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน ค่ะ
เอาละการแสดงช้างโชว์ของเราก็ได้จบลงแล้วนะครับ กับการแสดงถูกอกถูกใจนะครับคุณพี่สามารถมอบรางวัลให้กับน้องช้างแสนรู้ของเราได้นะครับ
ครับ ไปเดี๋ยวเราไป ขี่ช้างกันต่อโอเคไหมครับลูก
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเดี๋ยวให้น้องช้างออกไปก่อนนะครับ อ่าขอบคุณค่ะ
เอ้
โอเค
ไปครับไปลูกไปทางนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปขี่ช้างกัน กลัวไหมคะ เดี๋ยวค่อยมาขี่นะชิงช้านะ เดี๋ยวขากลับแล้วค่อยมาขี่ชิงช้าตรงนี้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับมาแล้วค่อยมานั่ง มันร้อนอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปขี่ช้างตรงนู้นกัน ไปเลย เอ๊บ ไปครับต่อไปเราจะขึ้นไปนั่งขี่ช้างกันแล้ว ระวังก่อนไหมลูกนี่ เราขี่ช้างกันแล้ว สบายชอบไหมครับลูก ฮะ ขี่ช้างแล้วเหรอ ช้างพาไปไหนคะ ฮะพาไปไหนนะ เล่นน้ำที่ไหน อ๋อไปเล่นน้ำตรงนั้น ชอบไหม นี่พี่ช้างพาไปแล้วไปดูที่ตรงน้ำนู่น ไม่จะถึงไหนคะ ไหน พี่ช้างเล่นน้ำฮาบาเล่นไหม อ๋ออ๋ออ๋อ ฮาวาถือไว้ดีๆนะคะ อ่าฮาวาเกาะไว้ดีเอาตัวก่อนก่อนลูก พี่ช้างลงน้ำแล้วเอาลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว ตัวไป เจ็บ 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 อ่า จึม อ่าพี่ช้างลงน้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่ช้างพาขึ้นอยู่ อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วฮาวาขึ้นแล้ว
I wrote a letter to my love and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
อ่าจะมานั่งไปลูก เอ้ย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 พี่ช้างพาไปไหน
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
ไปไหน คะ
I wrote a letter to my love and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
อ่าฮาวามองไม่เห็นครับ ถึงแล้ว
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
อ่าพี่ช้างมาถึงแล้
I wrote a letter to my love and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
ว เอ๊ะ เอ๊ะอ่าให้มาม่าลงก่อน นะ รอก่อนนะ
A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
มา น้องลงก่อนเลย ไป แล้ว อ่าเราไปป้อนกล้วยข้างล่างกันต่อครับเดี๋ยว ไปครับเดี๋ยวเราเอากล้วยให้ช้างต่อ แล้วไปเอากล้วยไปไปให้พี่ช้างเร็วๆ ไปแล้วไป เอาให้พี่ช้างเร็วๆ เอ๊ เอาให้เลย อีกอีกมีอีก
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my Loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ช้างยังกินอยู่เลย
Skip to my loo, my
มาแล้วพี่ช้างมารับแล้ว
Loo, skip to my loo,
อืม
loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ถือถือแบบนี้เอา
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
หมดยังหรอก อ่าหมดแล้วเอาให้พี่ช้างเลยอ้าว โอเค bye bye พี่ช้างก่อน bye bye พี่ช้างด้วย bye bye พี่ช้างด้วยนะ ไป เอาตะกร้าไปคืนเลยเดี๋ยวเราไปขับรถกันต่อไป ให้พี่ก่อน ไป
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ครับเดี๋ยวก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้แล้ว ครับเป็นการขับรถ เอ ที วี นะครับ อ่าอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับขับรถ เอ ที วี นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องฮาวาขี่กับมาม่าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวป๊าขับเอง โอเค ไปเลยสองคันนะครับเดี๋ยวดูกัน เลย
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town.
The wheels on the bus. Yeah!
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับในการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ